นายจักรรัตน์ ผู้ช่วยอดีตสสเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายสงกรานต์ ภักดีจิต นายกสมาคมชาวไร่ยาสูบเบอเร่จังหวัดเพชรบูรณ์และคณะกรรมการสมาคมชาวไร่ยาสูบเบอเร่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้แสดงความยินดีต่อนายสืบศักดิ์ อิ่มวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในโอกาสเดียวกันนี้ทางสมาคมได้สะท้อนปัญหาของเกษตรกรชาวไร่ยาสูบซึ่งกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับแผนการรับซื้อใบยาสูบของการยาสูบแห่งประเทศไทยหรือยสท.ที่ก่อนหน้านี้ประกาศงดรับซื้อใบยาในฤดูกาล 2561 รวมทั้งพิจารณาปรับปรุงอัตราภาษียาสูบในปัจจุบันเพื่อหาทางลดผลกระทบต่ออุตสาหกรรมทุกภาคส่วนและให้รัฐชะลอการขึ้นภาษีสรรพสามิตบุหรี่เป็น 40% ในทุกช่วงราคาออกไปก่อนอีกทั้งรัฐบาลกำลังเตรียมจะออกกฎหมายเก็บเงินสมทบจากยาสูบให้สปสช.มวนละ30สตางค์หรือเพิ่มขึ้นซองละ6บาทซึ่งจะทำให้ผู้นำเข้าบุหรี่จะขายบุหรี่ซองละ60บาทไม่ได้แล้วซึ่งถ้าราคาขายบุหรี่เกิน60บาทจะต้องเสียภาษีที่อัตราร้อยละ40จากเดิมที่เสียเพียงแค่ร้อยละ20ซึ่งถือเป็นการซ้ำเติมอุตสาหกรรมยาสูบให้แย่ยิ่งลงไปอีกโดยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่ยาสูบทั่วประเทศซึ่งมีอยู่กว่า 50,000 ครอบครัวที่จะได้รับผลกระทบทันทีทำให้เกษตรกรต้องขาดรายได้หลักที่นำไปเลี้ยงครอบครัวและใช้หนี้ที่กู้ยืมมาเพื่อการลงทุนในอาชีพยาสูบด้วย